ดูดิมันเก็บขาอะไรเห็นปะ
หนูเหมือนก็เก็บขาเหมือนกันหนูอะ
พี่คนด่าทั้งคนด่าแล้วบอกว่าเม็ดเยอะทั้งคู่
ไปหยิบไปหยิบไปหยิบเป็ดอยู่นี่นะ
จริงเม็ดเยอะเกินอ่ะแม่ชำระเงินเลยเดี๋ยวเราจะได้เปิดตรงนี้ยอดไม่ขึ้นเลยค่ะ
เนี่ยไหมน้องไป
เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้อีกหนึ่งตัวให้อีกเรื่อยๆเลยแต่ขอยอดขึ้นอ่ะมาคุณดีมได้อะไร
คุณดีมหลับตาค่ะคุณดีม เราจะเห็นปะท่านคิวอย่าแอบดูก่อนดิ
มุย เห็นแล้วอ่ะ
ท่านท่าน สีพีช
สีสีพีชเหรอ
ดีพี่
น่ารัก
สีพีชน่าเศร้า อันนี้มันเป็นสติกเกอร์ปะหรือไม่ใช่
น่ารักสีพีช
นี่
คุณดีมเอาไงเซ็นไม่เซ็น
ไม่ต้องเซ็นนี่น่ารักมาก
กระต่ายอ่ะ เออกระต่าย
เป็ด เป็ดมองอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
สวยมาก เห็นไหมมันสามารถมีชีวิตอยู่บนพื้นได้พีทเวอร์มาก
ไม่แต่ตอนนี้เป็ดดูอ้างว้างแบบ
เป็ดบอกว่าบ้านใหญ่เกิน
อันนี้กดมาหมื่น
หมื่นสองหรอ
หมื่นสอง
หมื่นสองนะคะ
หุยได้เลยได้เลย
ชื่อขอ
คุณอะไรคะเนี่ย
นี่ชอบเลยนะ
ดวงใจ
คุณดวงใจ
อะไรเบบี้เหรอเอ้ย
แกะบล็อกได้เลยค่ะ
ไม่เหมือนตัวที่บ้านเลย
คุณ เขาบอกเหรอมีแล้วเหรอ
เออ
เอา หน่อยอ่ะ
เป็นคู่กัน
หน่อยเลย
แล้วไม่มีให้เปลี่ยนด้วยไง
คือมีแล้วหรือว่าอะไร
เอาน้องไปเป็นแฝด
ไม่แล้วคิวดูนี่ดิ
เอาไปเป็นคู่กัน
น้อยอ่ะ
พี่เหมือนคิ้วคนใส่กระสอบอะ
พี่พีเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะใช่
พี่พีระวัง TikTok มันคิดว่านี่นะ
จริงๆมันวิพี่พีน่ากลัวมากถ้าถ้าไม่มีลายปินน่ากลัวมาก
เดี๋ยวให้น้องนั่งนี่ก่อน
น่ากลัวมาก
คือเมื่อเช้าอะเพิ่งจะดูเองนะ
ได้
เหมือนละเหมือนอะไรนะพี่มุก เหมือนโลก พี่พี พี่พีคือเปรี้ยวอ่ะ
ไม่แล้วประเด็นอ่ะ จะบอกว่า
คดีเปรี้ยวอ่ะ
เป็ดเรียกพี่พีแล้วเรียก
เขาถามว่ากดสั่งน้ำ
พี่
แล้ว
ร้อย
อ๋อมามามานอนที่เดิมมามามา
พีคือเปรี้ยว พี่พีคือเปรี้ยวอ่ะ
ไปสั่งจะได้รับ
กลัว
แบร์ power พับไหม
กลัวด้วยโกรธมาก
ให้ แบร์ power พับไหมคะตอบแชท
คุณดีมขายต่อเวลาขายต่อบุ๋มแปดสิบแปดบาทเดี๋ยวบุ๋มใส่เงินลงไปให้ เดี๋ยวบุ๋มซื้อต่อแปดสิบแปดบาท
ให้เขาไปให้ลูกให้หลานก็ได้เนาะ
ไม่เอาไปขายไงไปขายคนอื่นก็ได้
อย่าหาแบกไปโรงพยาบาล
ไม่จะบอกว่า
คุณดีมมีซ้ำจริงปะเนี่ย
จะบอกว่าอันเนี้ยครับ
ไม่เป็นไรนะ
นี่ไงคนนี้จริงด้วย
อันเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรก
เท่าไหร่ซื้อ total เท่าไหร่
อุ้ยโดนหน้ามัน
ที่พี่บุ๋มให้
ห้า
หมายถึงว่าปีแรกที่คบกันเลยนะครับเราคบกันอ่ะตอน
อ๋องั้นงั้นก็
แม่
กุมภา
บอกเขาบอกว่ายกเลิกเราจะได้ power
อันเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกที่ได้ตอนกรกฎาแต่ปีนั้นน่ะเขาให้สามชิ้น
ต้องไปซื้อตามโปร
อีเกลียดอีเป็ดเมื่อกี้อีเป็ด
ฮะ
มันดี
เอออย่างที่บอกใช่ป่ะ
หนูทำไมถึงทำหมอนข้างให้เขานะ
ใช่
เขาอยากได้หมื่นสี่
ไม่ใช่ พี่พีเกิดวันที่เท่าไหร่พี่บุ๋ม
โปรหมื่นสองนะ
ยี่สิบ
อ๋อโยจำไม่ได้
บอกเขาว่า
แรกๆจำ
ไม่
โปรนั้นอะยกเลิกนี้แล้วก็ได้
สลับสลับยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด
ใช่
จะบ้า
ได้ครบสามร้อยด้วยเราจะจบ
ก็เลยให้พี่พีแกล้งถามว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่
ไม่ไม่แต่จะบอกว่าอย่างตอนแรกที่ได้มาพี่ก็งงนะ
อืม
ว่าทำไมต้องทำตัวเราให้เรา
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงไม่ทำตัวเขาให้เราอ่ะ
มันมันมันจะเขินเกินให้เขามากอดเรามันก็เขินเกิน
เออมันจะเขิน
ไม่แล้ว
มันจะบ้า
แล้วคือพี่ต้องกอดตัวเองเหรอ เข้าใจปะ
เออเนาะ
แล้วทำไมคนที่ทำของวันเกิดให้พี่พีทก็ถึงทำพี่พีทเป็นรูปพี่พีทอ่ะเขาไม่ทำรูปตัวเองให้พี่พีทอ่ะ
ไม่มันไม่เหมือนกันอันนั้นคือคือแบบคนทั่วๆไปทำให้เรา
มันเหมือนกัน
ฮะทุกคนก็จะ ถ้าถ้าถ้าเขาทำหมอนข้างให้หนูเขาจะทำหน้าเขาให้หนู
ที่
ให้หนูเอาไปก่อน
พี่จุ๋มยังขำเลยพี่จุ๋มขำน้ำตาพี่จุ๋มขำไว้นี่แล้วอ่ะ มันเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่บุ๋มเราต้องมีความจำเยอะมากเราแต่งงานไปที่เท่าไหร่คะ มันยังจำได้อยู่ เร็ว เรามาทวนความ
สิบเก้า
เรามั่นไปที่เท่าไหร่คะ
ที่จะให้กูตั้งต่อสิบเก้า แก่ไง
เห็นไหมทุกคน
สิบสอง
ทุกคนขำ
คือเราต้องมีตอนนี้เราต้องจำเยอะมากเราแต่เราคบกันวันแรกเราขอเป็นแฟนวันแรกวันที่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยว
สิบสี่
ไม่ไม่จะบอกว่าทุกทุกคนในเนี้ยเป็นเป็นผู้หญิงคือในไลฟ์เนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงดูเยอะกว่า
สิบสี่อะไร
ผู้หญิง
ถ้าสมมติว่าผู้หญิงทำหมอนให้แฟนนะครับจะทำหน้าแฟน หรือว่าจะทำหน้าเราให้เขา
ปัดดิ
ถ้าคนนี้กดยกเลิกแล้วแต่ว่ามา
ไม่มันเป็นชุดกันฝนค่ะ
อ่าโอเคมามาเดี๋ยวเราจะให้ต่อแล้วมาขออีกนิดนึงทุกคนขออีก
ขอโปรหมื่นสองอีกหน่อย
เฮ้ยมีคนซื้อหมื่นสองเขาได้อะไรนะ
ขอเปิด ใช่เขาได้อันนี้หนึ่งอัน
จบ
ใครเบบี้
แกะเลยค่ะ
แกะเลย
แม่แกะไหมเขาบอกแกะเลยเหรอ
แกะเลย
มันถึงแกะอะไร
ไม่ใช่หมายถึงแกะแกะฟอยล์
แกะแกะแกะ แกะ
ไม่หรือว่าให้เขาไปแกะเองดีกว่า
แกะกล่อง ให้เขาไปแกะ
เผื่อเขายกเลิกไง
ใช่ไง
มันก็จะเสียของ
ไม่ พี่ถามว่าเราจะทำหน้าเราหรือทำหน้าเขา
อืมเขาตอบว่าอะไร
ทำหน้าพี่พีท
เมื่อกี้จดชื่อ
ก็ใช่ไง
ไหนอะจดแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อันนี้นะคนที่ได้หมื่นที่ซื้อหมื่นสองเมื่อกี้นะคะ
เนี่ยใช่ไหม
อะไรอะพี่พีท ทำหมอนรูปคู่จ้า
ทำหน้าเราเห็นไหมเราต้องทำหน้าเราให้ผู้ชายก่อน
แต่มันก็ไกลอยู่
เอ้าเราเหลือแสกผักของเขาอีกนะเนี่ยอีกอันนึงแล้วเนี่ย
เหรอ
เฮ้ยเราเหมือนอยู่คนละโลกเลย
มีใครซื้อสามไหม
นี่เหมือนตอนนี้เราแบ่งอย่างเงี้ยเหมือนคนละโลก <laughs> พี่บุ๋มก็อยู่ของพี่บุ๋ม
ไม่แต่จะมีมีอีกอันหนึ่งนะวันตอนนั้นอะที่แบบนอกจากเรื่องแบบดูการ์ตูนนอกจากเรื่องแบบที่ทำอะไรแบ๊วๆมีอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน่ารักมาก
ไม่เลื่อยไปเปื่อย
อะไรอ่ะ
เขาอะอยู่อยู่ด้วยกันประมาณสัก
นั่น
กี่เดือนนะมันไม่กี่เดือนอะ
ตัวไหน ต้องรอ
แล้วบอกว่าขอเสื้อที่ใส่แล้วตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อเขาเป็นแบบนี้นิสัยเขาว่าเขาติดกลิ่น
แล้วก็เอาเสื้อที่เราใส่แล้วอะไปนอนกอดไปใส่หมอนข้าง
ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
ใช่เขาเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วดูแบบ
พี่จุ๋มเก็บไว้ในนั้นน่าจะเหลือง
ไม่ใช่แล้วแบบไม่เคยเจอไง
เขาซักเอามันมันติดซักก่อน
ซักเท่าไหร่
แล้วพี่พีทให้ผ้าขี้ริ้วไปเพราะ
มัน
ไม่ให้เสื้อนอนจริงๆอันนี้มันอันนี้
ว่า
เขาว่า
เขาบอกว่าเขิน
อะ
มีคนบอกว่าเขิน
จริงๆอันอันนี้หนักกว่าเตียงนุ่มอีกนะ
อันนี้จริงข้างรักเนาะพี่บุ๋มอะ
ไม่ใช่แบบผู้ชายก็หลงสิ
ว้ามันเป็นว้า เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่ายายต้องไปเรียนกับยายบุ๋ม
ภายนอกอ่ะเรามันดูแข็งกระด้างใช่ป่ะแต่เวลาเราอยู่ข้างหลังมันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันยาลอยเล่มเกวียนมันเยอะขนาดไหนแกคิดดู
จริง หนูอยากจะบอกชาว จริง หนูเคยบอกแล้ว
ฉันกระ กระโดดโหวกเวกคนสวยกับฉันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นทำไมพี่ถึงเสร็จบุ๋ม
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
นี่ของชาติ
ฉันก็พูดให้ชาวเน็ตฟังว่า
รู้ยัง
ขอโทษนะคะพี่บุ๋มมารยาเยอะมากค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
แล้วเขาเอาไปใส่หมอนข้างแล้วถ่ายให้เราดู
เอางี้อย่างตอนเจอหลาดถ้าหนูเชื่อพี่บุ๋มว่าหนูได้ละแต่เชื่อพี่พีช
คือถ้าเชื่อหนูอ่ะ
พัง พังพินาศ
เขาคุยกับเขาเขาคุยกับคิวเยอะขึ้นด้วย
ผู้ชาย จริงๆจบเลยถ้าหนูคิดเองหรือพี่บุ๋มคิดพังต้องเชื่อพี่บุ๋มพี่พี่จุ๋มถ้าพี่บุ๋ม
แล้วพอคิวคิดเองจบเลย
ว่าอะไร
วันหนึ่งถ้าพี่จุ๋มมีคนคุยนะปรึกษาพี่บุ๋มอันนี้หนูพูดมาตลอดว่าพี่บุ๋มเป็น
แล้วคุณหมอคิวทำอะไร
พี่บุ๋มก็จะบอกว่าเราต้องมี step นะ step แต่พี่พีชบอกว่าให้บุกไปหาเขาเลยอะไรก็
ก็พี่พีไม่ ไม่แล้วคิวอ่ะคุณผู้ชายเขาถ่ายว่าเขาว่าอยู่ริมกระสะ เห็นขาเห็นขาปุ๊บบอกว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่ ผู้ชายหายไปเลย
ผู้ชายแบบหายเลย
แล้วถ้าเป็นพี่บุ๋มถ้าผู้ชายถ่ายขามาเห็นขาอ่อน
ไม่ฉันก็จะบอกว่าอุ้ยแบบบรรยากาศที่นี่ดีจังอยากแบบไปอยู่จังเลยอะไรอย่างงี้
แต่กระเทยบอกว่า
เซ็กซี่
ผู้ชายหายไปเลยก็เป็นเซ็กซี่อ่ะเขาโชว์ขา
นั่นแหละคนอินโชว์หน้า
ขนขาเอ้ยสีทองเอ้ยเซ็กซี่อ่ะแม่
ว้า
แล้วเราก็ต้องตอบความจริงว่าเซ็กซี่ ผู้ชายหายไปเลย
อันนั้นไม่ปรึกษาใครเลยนะเซ็กซี่
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่า
เซ็กซี่ไม่
บอกว่า
แล้วพอหนูเห็นอ่ะแล้วเชื่อยังพอเห็นบอกว่าคิวตอบเลยจะบ้าเหรอ
จริงผู้ชายไปเลยแต่พอเห็นแล้วว้าวขาอ่อนขนทองเซ็กซี่
นั่นแหละ
หายไปเลย
มองขนขาตัวเองก่อนตอนเนี้ย
จริงแล้ว ตอนนี้ก็เลยแบบว่าหนูมีเชื่อพี่บุ๋มดีกว่าเพราะว่าชีบุ๋มเขาจะเป็น step by step
เฮ้ยจริงๆ
เรื่องจริง
ของคำตอบเวลาแบบได้เวลาอ่อยอะ
เห็นไหมใช่ไหมพี่พีชใช่ไหม
ฮะ
พี่พี่บุ๋มเก่งจริง
เวลาแบบเขาเรียกว่า มันยาของหนูอะ
พี่บุ๋มมีจริง
เลยไม่ใช่มันยามันเป็นนิสัยหนู
ใช่
คือเวลาหนูรักหนูก็รักหนูเกลียดหนูก็เกลียดหนูออกปะ
แต่พี่บุ๋มมีจริตหญิงจริงที่แบบต้องศึกษาเป็นตัวแม่หนูพูดเลย
จริงๆตอนตอนที่ให้ตอบ
น้องชื่อเค้กก็เลยเป็นตำนานของจริง
เป็นตำนานติดไปละ
ไม่ทันได้เกิด
ทักมาตอนงานแต่งงานมั่นพี่บุ๋มก็เชิดไม่ตอบเหมือนกัน
ทุกคน คิวมันเรื่องมันดีจริงปะเนี่ยแล้วแม่จะกินอะไรอ่ะ